วิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชัน iOS เพื่อใช้งาน K PLUS เวอร์ชันใหม่ ธนาคารกสิกรไทย แจ้งลูกค้า K PLUS ที่ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ iOS อย่าลืมอัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS ให้เป็นเวอร์ชัน 15 ขึ้นไป ก่อนใช้งาน K PLUS เวอร์ชันใหม่ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป มาดูคลิปวิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชัน iOS เพื่อใช้งาน K PLUS เวอร์ชันใหม่ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชัน iOS ขั้นตอนแรกไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกเมนูทั่วไป เลือกเมนูเกี่ยวกับ ดูเวอร์ชัน iOS ได้เลย หากเวอร์ชันต่ำกว่า 15.0 จะไม่รองรับ K PLUS เวอร์ชันใหม่ ให้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ในขั้นตอนต่อไป ให้กลับไปที่หัวข้อทั่วไป เลือกรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ จะแสดงเวอร์ชัน iOS ให้กดอัปเดตได้เลย เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชัน iOS เพื่อใช้งาน K PLUS เวอร์ชันใหม่ ลูกค้า K PLUS ที่ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ iOS อย่าลืมอัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS ให้เป็นเวอร์ชัน 15.0 ขึ้นไป ก่อนเข้าใช้งาน K PLUS เวอร์ชันใหม่ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ